สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้เฮามาที่ตลาดจัมโบ้เนาะ คลอง3นะครับ เห็นพอดีครับ ร้านโกโก้ร้านไอ้ต้นนะครับ โกโก้ร้านไอ้ต้น โอ้โห ใครก็บอกว่าเข้มนะครับ ก็สิมีนี่ครับ โอ้ คนมาต่อแถวกันซื้อเนาะ โกโก้ร้านไอ้ต้นนี่ล่ะ หน้าตาไอ้ต้นครับ ใครๆก็บอกว่าเข้มนะครับ ก็จะมี โอ้ นี่ครับ ฮ้านเพิ่น โอ้ ถังน้ำมันนะครับเนาะ ขายแก้วละ 45 บาทนะครับ ก็จะมีระดับความเข้มของโกโก้อยู่สามระดับ มีเมนูเดียวเลยมื้อนี้นะครับ นี่ไอ้ต้นนะครับ นี่ใครๆก็บอกว่าเข้ม นี่ครับ ละอ่อน ละอ่อนบ่มีหนวด นี่เข้มขึ้นมาจะมีหนวดเนี่ย โอ้ นี่หนวดดกเลยนะครับ 45 บาท ทั้งสามขนาดสามแบบนะครับเนาะ นี่ครับ ขั้นตอนมันเฮ็ด เพิ่นก็จะน้ำแข็งมาใส่เนาะ เพิ่นก็ถามว่าเอาแบบใดนะครับ เอาแบบใด โอ้ เอาเข้ม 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 ว่าซั่น ไอ้นายเราบอกว่าเข้มเนาะ อ้าว เข้ม เพิ่นก็บอกว่าเข้ม เพิ่นก็ใส่นี่ครับ ใส่โกโก้ตามที่เฮาบอกว่าหวานส่ำใด เข้มส่ำใด นี่ครับ ที่ใส่นมมิกไปสองตวงเนาะครับเนาะ นี่นะครับผม โอ้ยครับ เพิ่นขายดีเลยครับนี่ อยู่เขตอยู่ครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวคลอง3เนาะครับเนาะ เลียบคลอง3นะครับ ธัญบุรีเนาะ นี่ครับ ก็สิมีตลาดนัดนะครับ ตลาดจัมโบ้ เป็นตลาดมีซุมื้อนะครับ มีซุมื้อเลยนะครับ นี่ครับ บริเวณทางนอกถนนนะครับผม อยู่ด้านนอกแน่นะครับ นี่แหละไอ้ต้น นายต้นนี่แหละ นายต้นเพิ่นก็ได้ใส่ชุดนักเรียนนะครับ นี่ครับ วิธีการเฮ็ดเบิ่งเข้ม โอ้ ผมเบิ่งแล้ว โอ้ แต่แซ่บ หวาน หวาน หวานนะครับ โอ้ย พุ้นนะ ใส่แล้ว ขวด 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 ขวดลง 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 ขวดลงให้มันเบิดนะครับเนาะ โอ้ มันเหนียวเด้อ มันเหนียว เราก็สามารถหยิบได้เลยครับ หยิบเอาเองนะครับผม โอ้ นะครับ เต็นท์สีเหลืองๆครับ อยู่ข้างหน้าเลยครับ อ้าว อันนี้ตามความเข้มนะครับ ละอ่อน เข้ม แล้วก็เข้มข้นนะครับผม นี่ล่ะเพิ่นก็สิ นี่ครับ ฝาปิดนะครับเนาะ นี่ครับ มีคนมาต่อคิว ต่อแถวซื้อเนาะครับเนาะ นะครับ โกโก้ร้านไอ้ต้นพุ้นล่ะ รีวิวให้เพิ่น ใครๆก็บอกว่าเข้ม นี่ล่ะไอ้ต้นก็ได้ โกโก้ร้านไอ้ต้น ว่าซั่น โอ้ เพิ่นก็นะครับ เพิ่งเคยเห็นเนาะ มากรุงเทพฯกรุงไทยก็ได้นะครับ เห็นแต่รีวิวในติ๊กต็อก เฟซบุ๊กอิหยังนะครับผม นี่แหละครับผม ก็จะเป็นสาขาหนึ่งนะครับเนาะ นี่สาขาหนึ่งตลาดจัมโบ้นะครับ อาจจะเป็นแฟรนไชส์นะครับ นี่อยู่ด้านนอกเด้อ ตลาดอยู่ในพุ้นนะ ตลาดเพิ่นก็ได้นะครับ อยู่ด้านนอก เลาะๆหม่องลานจอดรถนั่นล่ะครับผม อ้าว นี่นะครับ มาเบิ่งอีก มาเบิ่งอีก พอใส่โกโก้เข้าไปแล้วก็สิมีนมมิกครับ นมมิก เพิ่มความมันความหวาน หวานนะ ใส่ไป เอาอันนี้ไปหนึ่งครึ่งนะครับ หนึ่งครึ่ง ก็สิปิดฝานะครับ 45 บาท ก็สิมีโลโก้สติกเกอร์ของนายต้นนี่แหละ ไอ้ต้นบ้านเฮานี่แหละ แม่ค้าถามใส่ถุงบ่ครับ ใส่ถุงบ่ ใส่ถุงบ่จ้า เอา 45 บาท เอาเนี่ย หนุ่มรูปหล่อเฮาซื้อ 45 บาท ลองรีวิวเบิ่งก็ซั่น เดี๋ยวสิว่าอยากฮู้รีวิวก็สักพักหนึ่งเด้อนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปนะครับ ให้เขารีวิวบ่นะครับ เพิ่นอยากอายว่าซั่น เพิ่นเลยบ่รีวิว บาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ